ลงทะเบียนตอบแบบประเมินความเสี่ยง ตรวจร่างกายเบื้องต้น และป้ายเก็บตัวอย่างในโพรงจมูก ลำคอ กระบวนการตรวจคัดกรองโควิด สิบเก้า ของเกาหลีใต้ ใช้เวลาราว สิบ นาที จากนั้นแจ้งผลทางโทรศัพท์ในวันถัดมา รูปแบบการตรวจคัดกรองที่สามารถตรวจได้ราว หนึ่งหมื่น เคสต่อวัน และระบบการติดตามผู้ติดเชื้อที่มีประสิทธิภาพ ทำให้เกาหลีใต้ได้รับการยกย่องจากองค์การอนามัยโลก สื่อสังคมออนไลน์ของไทยมีข้อถกเถียงและเรียกร้องให้ไทยใช้การตรวจคัดกรองแบบเกาหลีใต้ ที่หลายคนเข้าใจว่าเป็นการตรวจประชากรทุกคน หรือการตรวจแบบปูพรม แม้มีการตรวจจำนวนมาก แต่เกาหลีใต้ไม่ได้ตรวจประชากรทุกคน ผู้ที่อยู่ในเงื่อนไขการตรวจ คือกลุ่มผู้ป่วยที่ต้องสงสัย กลุ่มที่เข้าข่ายสอบสวนโรค และตรวจทุกคนที่เข้าร่วมกิจกรรมขนาดใหญ่ที่พบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เช่นผู้ที่เข้าร่วมพิธีของกลุ่มศาสนาชินชอนจี และบริษัทคอลเซ็นเตอร์
ซึ่งเกาหลีมีขีดความสามารถที่จะทำอย่างนั้นนะครับในช่วงนั้นเพราะว่าเกาหลีเนี่ยมีบริษัทซึ่งเขาผลิต ไอชุดตรวจอะไรของเขาเนี่ย ได้เองครบวงจรนะครับมีประมาณเกือบสี่สิบบริษัทในเกาหลีที่ขึ้นทะเบียนกับรัฐบาลนะฮะโดยที่เกาหลีไม่ต้องไปนำเข้ามาจากไหนนะครับอันนี้ก็เป็นจุดแข็งของเกาหลี แล้วสถานที่พร้อมที่จะตรวจเนี่ย โรงพยาบาลสามร้อยเจ็ดสิบสองแห่ง มีสถานอนามัยคล้ายๆอย่างนั้นนะครับที่เรียกว่า Health Center เนี่ยอีกประมาณสองร้อยกว่าแห่งแล้วก็ เปิดระบบ Drive Thru อันนี้ก็น่าสนใจนะฮะก็คือให้คนขับรถเข้าไปใช้เวลาคนละสิบนาทีใช้คนไม่มากตรวจได้ร้อยเคสต่อวันลดการใช้อุปกรณ์นะฮะเพราะว่าคนใส่ทีเดียวแล้วก็ตรวจมันไปร้อยคนเพราะฉะนั้นเกาหลีเขาก็เลยตรวจเยอะได้ในตอนนั้นแล้วก็สามารถจะเจอผู้ป่วยได้มากขึ้น
การตรวจโควิด สิบเก้า แบ่งตามสิ่งที่ตรวจหา คือ หนึ่ง ตรวจหาสารพันธุกรรมของไวรัส และ สอง การตรวจหาภูมิคุ้มกันที่ร่างกายสร้างขึ้น หลังเชื้อเข้าสู่ร่างกายแล้ว การป้ายเก็บเชื้อที่โพรงจมูกและลำคอ และตรวจด้วยวิธี Real Time พี ซี อาร์ สามารถบอกได้ว่าณเวลาที่ตรวจ คนคนนั้นมีเชื้อไวรัสในร่างกายหรือไม่ ขณะนี้มีนวัตกรรมที่เรียกว่า Rapid Test หรือการตรวจอย่างง่ายที่ตรวจหาแอนติเจนของไวรัสด้วยการป้ายเชื้อโพรงจมูก และการตรวจหาแอนติบอดีในเลือด สเปนนำ Rapid Test เข้ามาใช้ในโรงพยาบาลและบ้านพักคนชรา เพื่อลดการแพร่กระจายของเชื้อในกลุ่มบุคลากรทางการแพทย์ เยอรมนีกำลังดำเนินโครงการวิจัยขนาดใหญ่นำ Rapid Test แบบการตรวจหาแอนติบอดีในเลือดมาใช้ เพื่อตรวจหาคนที่มีภูมิคุ้มกันต่อเชื้อโควิด สิบเก้า และใช้เป็นใบผ่านหรือ Immunity Passport สำหรับแรงงานในภาคสำคัญสำคัญ
เอ่อถ้าได้ยินข่าวนะหลายประเทศก็คือจะมีพาสปอร์ตว่าเฮ้ยคุณมีเชื้อแล้วคุณมีภูมิแล้วนะคุณติดเชื้อมาแล้วแล้วคุณมีภูมิแล้วเพราะฉะนั้น
ค่ะ
คุณสามารถจะออกไปทำงานทำการอะไรได้โดยคุณไม่ต้องกลัวจะไปติดใครแล้วแหละ
ค่ะ
นะแล้วก็คุณก็ไม่ต้องกลัวว่าใครจะมาติดคุณด้วยอย่างนี้เป็นต้น นะอันนี้อันนี้ก็เป็นอีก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  step หนึ่งที่อาจจะใช้ดูว่าขณะนี้ประเทศเราเนี่ยความชุกของการติดเชื้อเนี่ยมันมีมากน้อยแค่ไหนแล้วนะครับแต่ประโยชน์ในการที่จะมันจะมา detect หรือหาคนที่ที่ป่วยเนี่ยนะครับ เพื่อจะเอามาดำเนินการเร็วๆเนี่ยมันยังยังบทบาทยังไม่ค่อยมีครับและที่สำคัญก็คือว่า ความจำเพาะความไวอะไรของตัว test เนี่ย
อือฮึ
ก็เป็นประเด็นที่เราต้องต้อง ต้องตรวจสอบกันค่อนข้างเรียกว่าเข้มงวดพอสมควรครับ
กระทรวงสาธารณสุขไทยขยายเกณฑ์สอบสวนโรคของโควิด สิบเก้า และศักยภาพจุดตรวจให้ครอบคลุมผู้ป่วยมากขึ้น คาดว่าจะสามารถตรวจได้มากที่สุด สองหมื่น เคสต่อวัน แต่ไม่ได้ตรวจประชากรทุกคน กรณีที่หนึ่ง การเฝ้าระวังด่านควบคุมโรคติดต่อระหว่างประเทศ ตรวจคัดกรองผู้ที่มีอุณหภูมิ สามสิบเจ็ดจุดสาม องศาเซลเซียสขึ้นไป หรือมีอาการระบบทางเดินหายใจ และเดินทางมาจากต่างประเทศ กรณีที่สอง การเฝ้าระวังในสถานพยาบาล ตรวจคัดกรองผู้ที่มีอุณหภูมิ สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาเซลเซียสขึ้นไป หรือมีอาการระบบทางเดินหายใจ มีประวัติอย่างหนึ่งอย่างใดในช่วง สิบสี่ วันก่อนป่วย ได้แก่เดินทางหรืออาศัยในพื้นที่เกิดโรค ประกอบอาชีพเกี่ยวข้องกับนักท่องเที่ยว หรือติดต่อคนจำนวนมาก ไปในสถานที่ชุมชน และสัมผัสกับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า กรณีที่สาม การเฝ้าระวังในบุคลากรทางการแพทย์ ตรวจผู้ที่มีอุณหภูมิ สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาเซลเซียสขึ้นไป หรือมีอาการระบบทางเดินหายใจ และแพทย์มีความเห็นว่าต้องสงสัยติดเชื้อโควิด สิบเก้า กรณีที่สี่ เฝ้าระวังการป่วยเป็นกลุ่ม ให้ตรวจผู้ที่มีอาการระบบทางเดินหายใจที่ไม่พบว่าติดเชื้อไข้หวัดใหญ่ สำหรับบุคลากรทางการแพทย์ พบกลุ่มเสี่ยง สาม คนขึ้นไป หากไม่ใช่บุคลากรทางการแพทย์ พบ ห้า คนขึ้นไป การขยายเกณฑ์การตรวจคัดกรองที่กว้างขึ้น กระทรวงสาธารณสุข คาดหวังว่าจะสามารถติดตามกลุ่มเสี่ยง เพื่อให้การรักษาและกักตัว ลดปัญหาการแพร่กระจายของเชื้อได้ ชลันธรโยธาสมุทร ข่าวเจาะย่อโลก Thai PBS รายงาน